มื้อนี้ก็อยู่นี่เด้อค่ะ อยู่ที่บางใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ พามา เป็นสถานที่ outdoor ให้เด็กๆมาเรียนรู้นะคะ ให้เด็กน้อยมาเรียนรู้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ค่ะพี่น้องค่ะ ที่ให้เด็กน้อยได้มาออกกำลังกายนะคะ เป็นพื้นที่ outdoor ทั้งหมดเลยค่ะ มีที่ปีนป่ายนะคะพี่น้อง แล้วก็เป็นแบบแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กกำลังพัฒนาการ การเรียนรู้นะคะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่บางใหญ่ค่ะพี่น้อง บ่เอ่ยชื่อดีกว่าค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้สนับสนุนช่องนะคะพี่น้องคะ <laughs> โอเค ให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เด็กปีนได้เรียนรู้ รู้จักป้องกันตัวเองเวลาเราตกเป็นยังไงนะคะพี่น้อง มีหลายโซน เป็นอีกที่ที่น่าสนใจให้เด็กๆมาเรียนรู้นะคะพี่น้องค่ะ นะคะ ร่มรื่นเย็นสบายค่ะพี่น้อง นะคะ ที่นี่จะมีคุณครูต่างชาติหลายๆประเทศมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็จะคอย support ดูแลความปลอดภัยให้น้องๆที่มาเรียนรู้ที่นี่นะคะ ไม่ต้องห่วงความปลอดภัยเลยค่ะ โน่นมาแล้วค่ะ อันนี้ก็คือการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้อง เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ที่บางใหญ่ แต่ว่าแถวแถวละแวกนี้ก็มีหลายหลายที่ค่ะ เราลองเข้าไป search หาตาม Google นะคะ สำหรับเป็นที่ให้เด็กๆมาเรียนรู้ประมาณนี้นะคะ มีเยอะแยะค่ะ แต่ว่าที่นี่จะมีคุณครูคอยประกบนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังอกกำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละค่ะ กับบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ